นายวีรนันท์เพ็งจันทร์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีและพลตำรวจตรีขออภัยครับพลตรีจตุพรกลัมพสุดนะครับผู้บัญชาการชก.ปัตตานีครับได้ร่วมกันแถลงถึงความคืบหน้าในการคลี่คลายเหตุระเบิดห้างบิ๊กซีเหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับว่าได้เกิดผลกระทบมากมายหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ได้ทำงานทุ่มกำลังอย่างเต็มที่โดยร่วมมือกันทำงานคดีมีการคลี่คลายคืบหน้าไปมากครับขอให้ท่านได้พิจารณาอย่างรอบคอบเราได้ร่วมกันทำงานตำรวจปัตตานีศูนย์ป้องกันส่วนหน้าหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีตลอดจนสามารถติดตามจับตัวกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้นะครับที่สำคัญครับการติดตามคนร้ายในครั้งนี้เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากประชาชนมีการก่อเหตุปล้นทรัพย์ฆ่าเจ้าทรัพย์โดยมีบุคลากรทางศาสนาบุคลากรท้องถิ่นมีส่วนร่วมรู้เห็นส่วนจะมีส่วนร่วมในการวางแผนหรือไม่นั้นต้องสอบสวนกันต่อไปครับ
ต่อมาก็ได้มีการพบศพพร้อมกับขยายผลจนสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุได้อีกหนึ่งคนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเชื่อว่ามีการวางแผนตั้งแต่แรกใช้ศาสนสถานบังคับบุคคลทางศาสนาให้มีส่วนร่วมเป้าหมายเพื่อสร้างความแตกแยกระหว่างศาสนาและถ้าไม่พิจารณาอย่างรอบคอบก็จะทำให้ตกอยู่ในแผนการที่ผู้ก่อเหตุนั้นวางแผนไว้ต่อข้อถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุนะคะพลตรีจตุพรก็บอกว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอแต่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับอุดมการณ์ใช้ความรุนแรงควบคุมมวลชนในการจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุครั้งนี้ถ้าประชาถ้าประชาชนไม่ให้ข้อมูลก็คงไม่สามารถทำงานได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีปิยวัฒน์นะครับกล่าวว่าในทางการสืบสวนนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการบูรณาการทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองแล้วก็พนักงานสืบสวนสอบสวนจนสามารถขยายผลแล้วก็ทราบผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งมีจำนวน สิบเอ็ด คนส่วนใหญ่เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับกับคดีความมั่นคงนะครับล่าสุดเมื่อคืนที่ควบคุมตัวหนึ่งคนก็คือนายสุไฮมีสมาแอร์ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่ร่วมกันวางแผนในการก่อเหตุจากการซักถามครับได้ให้การสารภาพยอมรับว่ามีส่วนร่วมวางแผนประสานงานปล้นทรัพย์และก็ฆ่าชิงรถยนต์กระบะตอนนี้เรารู้เส้นทางในการก่อเหตุทั้งหมดแล้วมีมากกว่า เจ็ด คนในการวางแผนใช้เวลานานในการเตรียมการกำลังรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถออกหมายจับได้ทั้งหมดครับ ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานต่อครับว่ารายชื่อผู้ที่ร่วมก่อเหตุที่มีหมายจับแล้วก็คือ หนึ่ง นายอันวากาซอหรือว่าบาเลาะนะครับสองครับนายรุสลันไบฮามะนะครับสามมาลานาสาเมาะครับแล้วก็สี่ครับอิสมาแอมอซูห้าบุคอรีหลำโส หกอับดุลอาซิจะปากียาเจ็ดมะนาเซไซดีและแปดมูฮัมหมัดกาซอครับ